รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ จี เอ็ม จี Television Toyota ขับเคลื่อนความสุข การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน ไปไปกันดีกว่าเดินเดินทางดีกว่าค้นค้นหาอะไรใหม่ ออกไปลองพบ ออกไปตามหาชีวิตยังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้เที่ยวไป จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่คลื่นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย Toyota Fortuner การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced
เธอจะโกรธจะงอนกันหรือเปล่านะเธอขอแค่เธอยิ้มให้กันได้ไหมนะเธอ
เฮ้ย อะไรอะไร
เย้ถึงแล้ว
โอ้จะดีใจอะไร
ฮึบ เออ โห สวยมากเลยเนี่ย
สวยจัง
และนี่คือวัดช้างให้ที่โด่งดังตำนานหลวงพ่อทวด
โอ้
โห
นี่ได้ยินชื่อมานานแล้วเนี่ยแต่เพิ่งจะได้มาจริงๆก็ครั้งนี้แหละ
อืมหลวงพ่อทวดองค์นี้ใช่องค์เดียวกันกับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ที่ใต้นี่หลวงพ่อทวดนี่ก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากประวัติท่านก็ยาวนานไว้ว่างๆพี่จะเปิดเน็ตอ่านให้ฟังแล้วกันเพราะพี่ก็จำได้ไม่หมดเหมือนกัน
โอ้โห จำไม่ได้บ้างเหอะลำพังที่พี่พาผมเที่ยวจำข้อมูลมันแน่นจนถึงทุกวันนี้นี่ผมก็ทึ่งแล้วเนี่ย เออ
เอองั้นพี่ว่าเราเข้าไปไหว้ท่านกันเถอะ
อ่ะได้ไป อ่ะพี่เปิดเน็ตด้วยนะเดี๋ยวอ่ะ
ไปทางไหน
อ๋ออ่านให้ฟังเหรอ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มา เฮ้ย เอาจริงเหรอเนี่ย
นี่ เป็นไง ถือว่าเป็นการลอดใต้ท้องช้างสิริมงคล
สิริมงคล
ตอนลอดต้องอธิษฐานอะไรไหมคะ
อืม
เอ้าลืมอธิษฐานเหรอ
อธิษฐานไปแล้ว
อ่าถ้าลืมต้องไปรอดใหม่
อธิษฐานไปแล้ว
อ๋ออธิษฐานไปแล้วใช่ไหมโอเคโอเค
อ่า
ได้ได้ไปไปต่ออีกที่
ไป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 
เรียบร้อย
เรียบร้อย
หมายเลข สองหรือว่ายี่สิบเอ็ดวะเนี่ยไม่เห็นเลขเลยนะสองอ่ะ
ไม่เห็นเลขแล้ว
ไม่เป็นไรถ้าเราไม่รับเราก็ทิ้งไว้
ให้ขึ้นตรงนี้ด้วย ให้ลมเย็น นะ
พี่เต้ยกล้องค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
นี่ อืม
นี่ พี่จะบอกให้นะ ที่ปัตตานีนี่นะเรียกได้ว่าเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมมีทั้งชาวไทยมุสลิมชาวไทยพุทธแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีน
อืม
สามเชื้อสายเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
อืมเนทเคยอ่านมานะคะว่าเมืองปัตตานีที่นี่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากเลยนะคะตั้งแต่สมัยอาณาจักรลังกาสุกะเมืองที่นี่เลยดูมีมนต์เสน่ห์แล้วก็ดูน่าค้นหามากเลยนะคะ
โอ้โหโห ถ้างั้นเนี่ยแสดงว่านนท์จะต้องได้กินแต่ของอร่อยอร่อยแน่เลย
เฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับของกินนะ
เอา ก็นี่ไงวัฒนธรรมมันมากมายหลากหลายขนาดนี้แปลว่าของกินเนี่ยมันก็ต้องเยอะแน่นอนแสดงว่าทริปนี้เนี่ยมันจะได้เจอทั้งอาหารจีนอาหารไทยอาหารมุสลิมด้วย
เออพูดอย่างนี้มันก็ถูกเราก็ต้องไปลองชิมดู
แน่นอนครับผม
โหยนนท์ห่วงกินตลอดจนจบทริปเลยนะ
ไม่สนใจได้ไงล่ะเรื่องกินเนี่ยคนสมัยนี้เนี่ยนะเขาใส่ใจกับการกินจะตายเวลาเราไปเที่ยวมันเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวไปแล้วนี่ไงนนท์เลยเลือกที่จะดูแลเรื่องกินตรงนี้เนี่ยให้แนทไงเผื่อเวลาแนททำรายงานเนี่ยนะแนทจะได้ครอบคลุมทุกเรื่องไงทั้งเรื่องเที่ยวและเรื่องกินด้วยเอ
อืม จ้าเนี่ยต้องกราบขอบคุณเพื่อนนนท์มากเลยนะคะ
อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บคำขอบคุณไว้ไปเลี้ยงข้าวดีกว่าหิวอยากกินแล้ว
พี่ว่าไปกันต่อเถอะเถียงกับนนท์ทั้งวันไม่จบหรอก
จริงเราไป
อ้าว
คนอะไรก็ไม่รู้เถียงได้ทุกเรื่องเลยไป
กันเถอะค่ะ
อ้าว
ไปไป
เฮ้ยผมพูดพูดจริงมันกินมันเกี่ยวพี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยพี่ฟังผมหน่อย มันเกี่ยว
มาสิมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มันการท่องเที่ยวมันกองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่ก็ได้ยินเปล่า
โ
สวยมากเลยนะเนี่ย
ใช่ ที่นี่คือมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี เป็นแหล่งศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยมุสลิมภาคใต้ สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก
โห
ในหลวงและพระราชินีทรงเสด็จมาเยี่ยมผู้นำทางศาสนาอิสลามและก็ประชาชนที่นี่ จึงโปรดให้ทำการบูรณะมัสยิดกลางอีกครั้ง
ดูยิ่งใหญ่มากเลย
อืมจริงๆด้วยฮะถ้ายิ่งใหญ่อย่างนี้ถ้างั้นเอากล้องถ่ายรูปมามาเดี๋ยวถ่ายให้เก็บไว้หน่อยนี่จุดเด่นของรายงานเลยนะเนี่ย
เออ ลืมไปเลย
นี่มาอ่ะได้เลยกดหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โอเคไปพี่ว่าเข้าไปชมด้านในต่อดีกว่า
ไปข้างนอกยังสวยขนาดนี้เนี่ยข้างในจะสวยขนาดไหนเนี่ย
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.
สวยมากเลยนะเนี่ย
สวยจริงๆ